วันนี้เราจะ มาทำ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสูตรยายฉิมนะครับ ขั้นตอนแรกเราทอดเต้าหู้ก่อนนะครับทอดเต้าหู้ให้เหลือง เครื่องก๋วยเตี๋ยวมันก็จะมีหอมกระเทียมนะครับ หอมกระเทียมตะไคร้ข่า ผัดให้เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวให้หอมๆก่อนนะครับ ตอนนี้เรา เจียวหอมกับกระเทียมรวมไปในกับเต้าหู้นะครับ เจียวให้เหลืองหอมนะครับ อันนี้เป็นสูตรแบบโบราณนะครับ แบบโบราณแบบ โบราณจริงๆอะครับ เราทำกันสูตรโบราณนะครับ เจียวให้แบบหอมกระเทียม หอมเหลืองนะครับ เอาแบบให้หอมเหลืองเลยนะครับ เคี่ยวจนเหลืองหอมเป็นแบบนี้นะครับให้เหลืองหอมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ น้ำมะขามเปียกน้ำตาล เครื่องปรุงแต่ละอย่างครับ อันนี้เราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกในเต้าหู้กับ เราใส่น้ำมะขามเปียกไปนะครับใส่น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลใส่ซอส เราจะใส่ซอสพริกนะครับ เราใส่ซอสพริกไปหมดถุงเลย น้ำซอสเราอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ เราใส่น้ำตาลทรายนะครับ เราใส่น้ำมะขามเปียกน้ำตาลทรายซอสพริก เคี่ยวให้มันเดือดความเข้มข้นของน้ำซอสนะครับนี่ครับ
อ๋ออันนั้นกุ้ง
กุ้งครับ อันนี้คือความเข้มข้นของน้ำซอสนะครับ
เหล้ามันก็กลับทุ่มก็มันกินเหล้าสองทุ่ม
น้ำก๋วยเตี๋ยวผัดครับ สูตรโบราณนะครับ